เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดสุโขทัยที่ชื่อว่าภิรมย์รักษ์ หมู่บ้านแห่งนี้เคยเงียบสงบ อบอวลด้วยกลิ่นดิน กลิ่นข้าว และเสียงหัวเราะของเด็กๆ แต่ใครจะรู้ว่า ท่ามกลางความสงบนั้น มีคำสาปซ่อนอยู่ คำสาปที่เกิดจากน้ำมันพราย ไนท์ชายหนุ่มจากกรุงเทพ ขับรถเข้าหมู่บ้านภิรมย์รักษ์ในยามค่ำเพื่อกลับมาหาอุ้งอิง แฟนเก่าที่เขาทิ้งไปหลายปี ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะเขาฝันถึงเธอซ้ำๆทุกคืน เธอร้องไห้ เรียกหาเขาพร้อมประโยคหนึ่งที่ยังฝังแน่นอยู่ในใจ กลับมาเถอะ ช่วยฉันด้วย เมื่อเขามาถึงหมู่บ้าน เขารู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ที่เดิมอีกต่อไป บ้านเรือนเงียบสงัด ผู้คนหลบหน้า หวาดกลัว ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครทัก บรรยากาศเหมือนมีใคร หรืออะไรบางอย่างคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา ไนท์เดินเข้าไปในบ้านของอุงอิง ประตูไม้เก่าๆ เปิดแง้ม เหมือนมีใครรออยู่ ฝุ่นจับหนา แต่ทุกอย่างเหมือนถูกวางทิ้งไว้เพียงไม่นาน บนโต๊ะไม้ เขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้แม่นยำ อย่ากลับมา สิ่งที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่คน คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่ง นุ่งผ้าซิ่น ผิวซีด ผมยาวเปียก เธอยิ้มแปลกๆ ก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา เขาตื่นขึ้นมา พร้อมคราบน้ำมันเหนียวๆที่มือ และกลิ่นหอมหวานที่คล้ายกลิ่นเรือนรางหญิงสาว แต่ในบ้านนั้นไม่มีใครอยู่เลย วันต่อมาเขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง สวมซิ่นสีเข้ม ผิวขาว ตาคม เธอบอกว่าชื่อหนิง คุณคงเป็นไนท์สินะ ฉันรอคุณอยู่ คุณรู้จักผมได้ยังไง องอิงบอกฉัน ถ้าคุณกลับมา ฉันต้องพาคุณไปเจอบางอย่าง หนิงพาไนท์เดินเข้าไปในป่าลึก ไปยังวัดร้างที่ไม่มีใครกล้าย่างกลายมานานหลายสิบปี ที่นั่นมีแค่ต้นโพเก่าๆ บ่อน้ำเน่า และเศษขี้เถ้ากระจาย ที่นี่แหละ ที่ตาโยงเคยทำพิธีน้ำมันพราย น้ำมันพราย นั่นมันเรื่องเล่านี่นา ไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริงที่คนไม่กล้าพูด ไนท์เริ่มหลงไหลหนิงอย่างบอกไม่ถูก เขาฝันถึงเธอทุกคืน และทุกครั้งที่ตื่นมา เขาจำอะไรไม่ได้เลย ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มมองเขาเหมือนเขาเป็นตัวประหลาด จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับตาหมา หมออาคมผู้เคยแก้คุณไสยให้หมู่บ้าน เอ็งไปยุ่งกับหนิงใช่ไหม ใช่ แต่เธอแค่ช่วยผมตามหาอุ้งอิง หนิงไม่ใช่คน เธอเป็นร่างที่ผีน้ำมันไพรมันสิง ตาหมาเล่าให้ไนท์ฟังว่า เมื่อห้าสิบปีก่อนตาโยง หมอผีเขมร ใช้หญิงสาวชื่อมณีจันทร์เป็นเครื่องสังเวย เธอถูกทำพิธีจนตายท่ามกลางไฟ แต่วิญญาณของเธอไม่ได้ไปไหน เธอกลายเป็นผีน้ำมันพรายที่รอวันคืนชีพ ผ่านร่างหญิงสาวคนใหม่ นั่นก็คือหนิง ขณะเดียวกัน อุ้งอิงก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ผอมซูบ ผิวซีด ใบหน้าหวาดกลัว เธอเอามือลูบท้องที่เริ่มนูน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ไนท์ฉันท้อง แต่ฉันไม่รู้ว่าพ่อของลูกคือใคร ไนท์ตกตะลึง เขาไม่เคยนอนกับเธอเลยตั้งแต่กลับมา อุ้งอิงบอกว่า เธอฝันถึงหนิง ฝันว่ามีเงาดำซ้อนทับกับร่างเธอ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกผิดปกติ ไนท์จึงพาอุ้งอิงหนีไปกับตาหมา มุ่งหน้าสู่วัดร้างอีกครั้ง เพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ ระหว่างพิธี หนิงโผล่มา ดวงตาเต็มไปด้วยเปลวไฟ เธอกรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงคน จะไม่มีใครหยุดฉันได้ นี่คือร่างใหม่ของมณีจันทร์ เธอกลายร่าง ร่างกายไหม้เกรียม เน่าเปื่อย มีน้ำมันไหลออกจากปากและดวงตา ผีน้ำมันพรายแผ่รังสีอาฆาตทั่ววัด ตาหมาร่ายคาถาสุดท้าย เผาวิญญาณให้มอดไหม้พร้อมร่างหนิง เสียงกรีดร้องดังจนป่าทั้งผืนสะเทือน ในที่สุด ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป ไนท์กับอุ้งอิง กลับมาใช้ชีวิตเงียบๆ ลูกของเธอคลอดออกมาเป็นเด็กชายหน้าตาน่ารัก คืนนั้น ขนาดอุ้งอิงหลับ ไนท์เดินเข้าไปอุ้มลูกจากเปล เด็กน้อยเงยหน้ามามองเขา แล้วยิ้ม ยิ้มเหมือนหนิง แลบลิ้นสีดำ กระพริบตาช้าๆ เด็กน้อยบอกว่า พ่อ จากนั้น ไฟในบ้านดับวูบ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากเงามืด เมื่อห้าสิบ